ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่าเรามีเขาอะค่ะ ยังไม่มั่นใจว่าเราจะแบบว่าเป็นแม่ที่ดีได้ขนาดไหน แต่พอวันที่เขาเกิดมาแล้วอะเราภูมิใจในตัวเองมากที่เรารู้สึกมีความเสียสละ มีความอดทน ไม่ว่าจะจัดการอารมณ์จัดการเวลา จัดการสุขภาพร่างกายของเราทำให้เรามีน้ำนม รู้สึกว่าบทบาทของความเป็นแม่ไม่ง่ายเลยค่ะ สิ่งที่ยากอีกหนึ่งสิ่งก็คือการให้นม การทำให้เรามีน้ำนม เราเลี้ยงลูกเราก็ต้องแบบว่าพักผ่อนน้อย เครียด ไม่ว่าจะแบบการกดดันจากสภาพแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะอารมณ์ พอมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจ เรามีลูกคนแรกคือหนึ่งขวบหนึ่งเดือน ก็ให้นมน้องมาได้ถึงแปดเดือน แล้วก็ท้องนี้ก็ห้าเดือนแล้วค่ะ พอเรามีน้ำนมที่ดีอย่างเงี้ย เรารู้สึกภาคภูมิใจมากๆในบทบาทของความเป็นแม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเครื่องปั๊มนมก็สำคัญ เพราะว่าเครื่องปั๊มนมเนี่ยจะทำให้แบบว่าให้เราเนี่ยรู้สึกดี เพราะว่ามันจะต้องมีความนุ่มเบาเกลี้ยงเต้า ทำให้เราแบบว่าไม่เจ็บอะ ทำให้มันนุ่มละมุนมันซอฟต์ กี้ก็เลือกใช้ของ Brusta ค่ะ
Brusta BelieveInMiracle.